วันนี้เราจะมาดูหิน 3 ชนิดนะคะ ตามเข้ามาค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านวีเว่บางนา เรามีการปูผนังแล้วก็ปูเพดานฝ้า เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูซิว่าเรามีอะไรกันที่นี่บ้างค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นผนังทีวีครับผม ซึ่งจะมีความสวยตรงที่ผนังส่วนนี้จะมี curve อยู่
โอ้
ช่างก็จะเจียเก็บแนวเป็นร่อง
นี่มันเนียบมากเลยนะ ไม่มีรอยกระเดิดเลยอะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเรามีเทคนิคในการเก็บงานด้วยใช่ไหมก็คือการเทด้านข้างนะคะ
ใช่ครับผม
เก็บมุมประมาณ 3 มิล โอเค น่าประทับใจมาก สีดีมาก ตัดได้เป๊ะลายมากๆ เนี่ยตรงนี้ก็ ต่อเนื่องสุดๆ เท่าที่ทำได้แล้ว โอ้โห
ครับผม
แทบจะเหมือนจับวาง นะคะ ก็นี่ก็คือแบบที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับของจริงก็ 100% แหละ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ชั้น2นะครับ จะมีหินอยู่อีก3ชนิด
อ๋อมีอีก3ชนิดถ้าอย่างนั้นบ้านนี้ก็ไม่ได้มีแค่3นะคะ
ใช่ครับ
มี4 ชนิด
มี 4ชนิดครับ
โอเค ไปดูต่อ
พอเราเดินขึ้นมาจากโถงบันไดแล้ว เราจะเจอหินตัวแรกที่อยู่ทางซ้ายมือเรา
อ่าฮะ ค่ะ
คือ
อ๋อ Baroque
Baroque Silver ใช่ครับ
Silver ว้าวเฮ้ยปูดีมากอ่ะ เนียนกริบมาก สีมันเท่มากเลยนะ แต่ยูว่ามันมีความ modern ผสมกับความคลาสสิกอยู่ในตัว
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม และส่วนนี้ก็จะเป็นกระจกโครงเว้าลัก
เยี่ยม เนียบมาก บาโรกนี่เราเป็นบริษัทแรกเลยนะคะ เป็นเจ้าแรกที่นำเข้ามาจากบราซิล นี่คือตัวที่2ละ
ตัวที่2ครับผม
เมื่อกี้อาซูมาคาฮูบัส
ใช่ครับ
จากบราซิลเหมือนกันตัวนี้ก็คือ
บราซิล
Baroque Silver
Baroque Silver
จากบราซิลโอเค
บราซิล
งั้นไปตัวที่3
ตัวนี้ จะเป็นตัวแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่เราใช้ติดตั้งกัน
ว้าว แน่นอนค่ะ ภูมิใจนำเสนอตัวนี้ไปเลือกมากับมือเลยนะคะ จากอิตาลีเลยค่ะ
สวยสุดๆ
ชื่อคือ
Amazonite
Amazonite
ครับผม
สังเกตนี่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ถ่ายชัดๆ เราจะเห็นว่าการต่อบนล่างเนี่ย
การต่อ
ไม่มีความกระเดิดเลยนะคะ เรียบมาก นี่ขนาดยังไม่ได้ยาแนวนะเนี่ย
เรียบมาก อ่ะฮะ ถูกต้องครับ
ต้องชมพี่ช่างจริงๆนะ แล้วคุณดูงานนี่ดีมาก สังเกตสีหินนะคะ หินที่เห็นเนี่ยเป็นสีธรรมชาตินะคะ มันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นหินอัญมณีอยู่แล้ว เคยเห็นต่างหูไหมคะ ที่เป็นสี turquoise นี่
ใช่ใช่
แบบเดียวกันเลย
เหมือนสี turquoise ครับ
ถูกค่ะ โห นี่พอดูมันโดนแสงปั๊บนะ มัน ระยิบระยับมาก สีสดมาก
เป็นชั้น
อันนี้คือชนิดที่3 นะคะ
ๆชนิดที่ 3
ชนิดที่3คือ Amazonite
Amazonite
โอเค ต่อไป
ต่อไปเป็น
มี 4ตกลงมี4 โอเค
ต้องครับ
พาไปดูอีกชนิดหนึ่ง
เดี๋ยวพาไปดูห้องใหญ่เลยแล้วกันครับผม
นี่คือสุดยอดของสุดๆแล้วนะ
ตัวนี้
นี่คือ
อาซูบาเฮีย
อาซูบาเฮีย อันนี้เป็น granite นะคะ
ครับผม
เป็น granite จากบราซิลเหมือนกัน ชอบ fitting บ้านคุณหมอมากค่ะ
เข้ากับตัว
สีสวยงานดีนะคะ
built-in
สีถือว่าสดมากนะคะ หินตัวนี้นี่เราใช้เวลาตามหาเนี่ย ให้มันได้คุณภาพนี้สีสดแบบนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 2 ปี
2 ปีครับ
อันนี้ยุ้ยเป็นการบ้านที่เราหามาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว จนเราได้ก้อนก้อนนี้มานะคะ ตอนนี้จำนวนยังพอเหลือบ้างนะคะ
ฮะ
ท่านไหนที่สนใจก็สั่งจองมาได้นะคะ ยังพอเหลือนะคะ อันนี้เราก็คัดให้คุณหมอเต็มที่สังเกตสีบริเวณนี้ นะคะ โอ้โห มัน very blue เข้มโคบอลต์สุดๆ นี่ดูตามแร่ เดี๋ยวเก็บภาพตามแร่นี่นะ เชื่อไหมเมืองนอกยังไม่สวยขนาดเนี้ยว่าที่ยุ้ยเลือกมาเนี่ย หนึ่งในโลกละ โอเค ตอนนี้ก็ครบละ อันนี้คืออาซูบาเฮีย granite จากบราซิลเหมือนกัน
อาซูบาเฮีย Amazonite
Amazonite Baroque Silver
Baroque Silver
Azul Macaúbas
อาซูมาคาบัต
จริงๆเนี่ยแทบจะบราซิลหมดเลยด้วย ที่บราซิลเนี่ยมีการทำเหมืองถือว่าไม่เยอะมากแต่ว่ายากนะคะ โดยเฉพาะเมืองเขาเป็นเมืองที่อาจจะยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่
ครับ
แล้วเหมืองเนี่ยมันอยู่ไกลจากตัวเมืองมาก ฉะนั้นการนำเข้าหรือการทำเหมืองเนี่ยมันจะแพงค่อนข้างแพง หินจึงหายากนะคะ ปกติปริมาณที่เราได้มาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แต่สีจะไม่ใช่แบบนี้ ยังไงถ้าต้องการหินชนิดไหนสั่งจองมาได้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ 061-559-5551 ค่ะ ติดต่อคุณคิมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe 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 ไปด้วยนะคะ
สับเยอะๆครับผม จะได้มีคลิปดีๆที่มาให้กับท่านผู้ชมดูอีกต่อไปครับ